หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก มีดังนี้ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายก มีนายสืบสวัสดิ์ภาคพิบูลเป็นปศุสัตว์จังหวัดนครนายก ส่งเสริมและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และเป็นฐานการผลิตปศุสัตว์อย่างยั่งยืน สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก มีนายพิชัยวงศ์บัวงามเป็นเกษตรจังหวัดนครนายก ส่งเสริมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการให้บริการที่ดีแก่เกษตรกร องค์กรเกษตรกร เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ดีมีสุข มีขีดความสามารถในการแข่งขัน สำนักงานประมงจังหวัดนครนายก มีนางพจนีรักกิ่น เป็นประมงจังหวัดนครนายก มุ่งพัฒนาส่งเสริมการผลิตสินค้าประมงให้ได้มาตรฐาน บริหารจัดการประมงอย่างยั่งยืน เพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชน สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครนายก มีนางสาวจิราทิพย์โรจน์อุ่นวงศ์เป็นปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครนายก จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ดิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก มีนางพัชรินทร์แปลงแดง เป็นผู้รักษาราชการแทนเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครนายก องค์กรสมรรถนะสูงในการอำนวยการ และสนับสนุนการพัฒนาการเกษตร และสหกรณ์อย่างบูรณาการ สู่ผลสัมฤทธิ์เพิ่มคุณภาพชีวิตเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก มีนายพิษณุคล้ายเจตดี เป็นสหกรณ์จังหวัดนครนายก ส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง เพื่อประโยชน์เศรษฐกิจสมาชิก ตามหลักสหกรณ์และหลักเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครนายก มีนางสาวนิพา แจงธนง เป็นหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครนายก พัฒนาระบบบริหารจัดการด้านการเงินการบัญชีของสหกรณ์และสถาบันเกษตรกร ให้เข้มแข็ง โปร่งใส ก้าวไกลด้วยไอที นำบัญชีสู่เกษตรกร สถานีพัฒนาที่ดินนครนายก มีนายพิษณุทรัพย์สุทธิ เป็นผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินนครนายก พัฒนาที่ดินสู่มาตรฐาน ให้บริการด้วยใจ สืบสานงานในพระราชดำริ โครงการชลประทานนครนายก มีนายอธิวัฒน์ คงอ้อ เป็นผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครนายก เร่งรัดพัฒนาแหล่งน้ำ การส่งเสริมกิจกรรม แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและน้ำท่วม
ว่าดวงใจ ที่ฉัน
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครนายก มีนายสุชิน ชลอสีทอง เป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครนายก มุ่งมั่นพัฒนา จัดหาน้ำอย่างบูรณาการ เพื่อสนับสนุนการผลิต เสริมสร้างคุณภาพชีวิต และพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนขุนด่านปราการชล มีนายมังกร ปึงจิตวิสุทธิ์ เป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนขุนด่านปราการชล มุ่งมั่นพัฒนา จัดหาน้ำอย่างบูรณาการ เพื่อสนับสนุนการผลิต เสริมสร้างคุณภาพชีวิต และพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่สี่ จังหวัดนครนายก มีนางพรสวรรค์เริงมิตร เป็นผู้อำนวยการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่สี่ จังหวัดนครนายก มุ่งพัฒนาทรัพยากรบุคคลของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และเผยแพร่เทคโนโลยีการสหกรณ์สู่สาธารณชน เพื่อเสริมสร้างสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง ด่านกักกันสัตว์นครนายก มีนายชัยกิจ ปิยรัชดานนท์ เป็นหัวหน้าด่านกักกันสัตว์นครนายก ปราบปรามการลักลอบนำสัตว์หรือซากสัตว์เข้าเขตปลอดโรคปากและเท้าเปื่อยในพื้นที่ภาคตะวันออก ดักซุ่มลาดตระเวนและหาข่าวการลักลอบ
ฉันก็จะไม่อาจจากไป ใจเราสอง
ท่านดอกเตอร์สุจินต์ ไทยชุมศักดิ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ถึงแม้ท่านจะมาปฏิบัติงานที่จังหวัดนครนายกได้ไม่นาน เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ก็เป็นที่ประทับใจทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครนายก เพราะว่าท่านให้ความสำคัญต่อทุกเรื่อง อาทิเช่น เรื่องการท่องเที่ยวและกีฬา เรื่องความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน หรือแม้แต่เรื่องปากท้องของประชาชน แต่ท่านก็มีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเช่นเดียวกันครับ หน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านครับเจ้านาย
Okay. Yeah.